ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเกษตรอีสานแก้จน ดำเนินรายการโดยสมาคมนิสิตเก่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการเกษตรอีสานแก้จนนะครับช่วงนี้ก็ เป็นช่วงฤดูร้อนนะครับซึ่งร้อนมากนะครับ ร้อนจนไม่รู้จะบ่นยังไงแล้วนะครับก็ <laughs> ทีนี้ก็พบกันใน หัวข้อนะครับโอกาสการทำงานของนักเรียนเกษตรนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ บัณฑิตเกษตรหลายท่านก็เรียนจบกันแล้วนะครับแล้วก็กำลังเริ่มหางานกันนะครับก็ยังอาจจะ บางท่านอาจจะได้งานแล้วนะครับบางท่านอาจจะ กำลังหางานอยู่นะครับแล้วก็ยังเคว้งคว้างอยู่แล้วก็ไม่รู้จะไปทิศทางไหนยังไงนะครับแต่ก็ อยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับในฐานะของรุ่นพี่นะครับอย่างนี้แล้วกันรุ่นพี่แล้วกันที่ว่ามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่ามัน จบไปแล้วเนี่ยเราจะทำงานอะไรได้บ้างนะครับคือต้องเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยผมก็ มีโอกาสการเลือกงานค่อนข้างน้อยนะครับรุ่นของผมเมื่อหลายปีก่อนนะครับมันก็มี2ทางให้เลือกครับคือทำงานทางราชการหรือทำเอกชนนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมี2ทางนี้ให้เลือกแหละถ้าไม่สอบราชการเลยก็ไปทำงานสายเอกชนนะครับซึ่งอาจจะมีเรื่องของ ในเรื่องของการตลาดการขายนะครับสินค้าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรนะครับในเรื่องของการผลิต นะครับอยู่งานฟาร์มเงี้ยครับซึ่ง งานเกษตรค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ผมก็เองก็ ทำเพจนะครับซึ่งหลายท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับเพจชื่อว่า AgriJob นะครับตำแหน่งงานเกษตร ในประเทศไทยนะครับซึ่งผมก็ดูแลเพจนี้มาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็มีการโพสต์ตำแหน่งงานให้กับ น้องๆได้ มาเลือกสมัครงานกันก็นั่งเยอะนะครับแล้วก็มีนายจ้างนะครับ ท่านก็มาช่วยประกาศตำแหน่งงานให้ซึ่ง ก็สามารถเข้าดูได้นะครับใน Facebook นะครับเป็นกลุ่มนะครับชื่อว่า AgriJob นะครับตำแหน่ง AgriJob ตำแหน่งงานเกษตรในประเทศไทยนะครับก็ไปเลือกดูกันนะครับมีหลายงานให้เลือกครับมีทั้งเรื่องของงานทำงานบริษัทนะครับเรื่องของงานขายงานตลาดงานส่งเสริมงานวิชาการนะครับหรืองานฟาร์มนะครับ ซึ่งหลังก็เริ่มมีงานฟาร์มขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับไม่สวนไม้ดอก แปลงปลูกกัญชานะครับสวน พืชไร่นะครับซึ่งเยอะมากมีให้เลือกเยอะมากนะครับ ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังว่าเผื่อท่านมีโอกาสให้เลือกครับก็ไปเลือกดูนะครับทำงานอะไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่า แรงงานในธุรกิจเกษตรเนี่ยยังถือว่าขาดแคลนอยู่นะต้องพูดอย่างนี้ครับขาดแคลนมากๆเพราะว่าพอทำก็รู้เลยเพราะนายจ้างก็มาเล่าให้ฟังเรื่อยๆเหมือนกันว่าเอ๊ะพี่ประกาศไปแล้วทำไมคนสมัครน้อยจังทำไมยังไม่ได้คนเลยอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่บางบริษัทก็มีคนสมัครเยอะนะครับซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับ ปัจจัยของตัวงานด้วยนะครับว่า น้องๆเขาสนใจในตำแหน่งงานไหนนะครับบัณฑิตจบใหม่สนใจในงานไหนก็ไปลองทำกันดูนะครับแต่ก็เท่าที่เห็นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของงานค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง background ก่อนนะครับว่าถ้าเราจะทำงานในธุรกิจเกษตรเนี่ยครับมันมีพื้นฐานตลาดขนาดตลาดยังไงนะครับประเทศไทยเนี่ยมีพื้นที่ทำการเกษตรอยู่ทั้งหมด153ล้านไร่นะครับนี่เคยพูดถึงไปแล้วนะครับ มีจำนวนครัวเรือนเกษตรกรนะครับอยู่ประมาณ 7.7 ล้านครัวเรือนนะครับแล้วก็จำนวนเกษตรกรขึ้นทะเบียนอยู่ 8.8 ล้านรายนะครับ พอ มือเปรียบเทียบนะครับในปี 2563นะครับจำนวนครัวเรือนเกษตรกรครับคือ 8.09 ครัวเรือน จำนวนเกษตรกรคือ 9.36 รายนะครับ 9.36 ล้านรายนะครับ จะเห็นว่าในปี นี้ซึ่งเป็นปี 67 เนี่ยแต่ข้อมูลที่มีในปี 66 นะครับจะเห็นว่าเกษตรกรเนี่ยมีจำนวนลดลงนะครับทั้งจำนวนเกษตรกรจาก 9.3 หรือ 8.8 นะฮะ หายไปทั้งหมด 5-6 แสนราย นะครับแล้วครัวเรือนก็หายไปประมาณล้านล้านครัวเรือนนะครับก็มันก็บอกอะไรได้หลายอย่างนะครับว่าในภาคเกษตรเองเนี่ยมันก็ยังมีปัญหา หลายอย่างจะบอกบางอย่างก็ไม่ใช่มีหลายอย่างอยู่ซึ่งก็กำลังพยายามแก้ไขอยู่นะครับแล้วก็ ทั้งตัวเกษตรกรเองนะครับทั้งนักวิชาการเกษตรเองก็พยายามช่วยกัน ให้ภาคเกษตรยังอยู่ต่อไปได้ในประเทศไทยนะครับ คราวนี้มาดูจำนวนผู้เกี่ยวข้องในธุรกิจเกษตรนะครับ นักวิชาการเกษตรในภาคเอกชนผมขออนุญาตย้ำเอกชนนะเพราะในหน่วยงานราชการผมไม่มั่นใจผมไม่มีข้อมูลจริงๆนะครับต้องบอกงั้น นักวิชาการเกษตรภาคเอกชนนะครับมีประมาณ 5,000 ถึง 10,000 คน นะ 5,000 ถึง 10,000 คน ซึ่งถามว่าเยอะไหม ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเกษตรกรเองผมว่าไม่เยอะนะ10,000 คนกับ 8 ล้านคนนี่ฮะต้องดูแลกันอย่างนั้นเลยนะครับ ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย 20,000 ถึง 30,000 ราย ผมดูจาก จำนวนผู้ที่อบรมนะครับอบรมผู้ค้าผู้ควบคุมวัตถุอันตรายนะครับ ซึ่งมีจำนวนประมาณนี้แหละ บริษัทผู้จัดจำหน่ายนะครับมีประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บริษัท นะครับซึ่งทำมาเยอะไหมก็ ไม่น่าเยอะนะ แต่ว่า ต้องบอกเงี้ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ มีการแข่งขันสมบูรณ์นะ ผู้ประกอบการ ที่ถือ สัดส่วนส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับ ในแต่ละรายไม่แค่ราย1ราย10เนี่ยถือส่วนแบ่งการตลาดแค่คนละ ไม่ถึง 10%นะครับ เป็นหลักหน่วยต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าเป็นการแข่งขันสมบูรณ์จริงๆนะครับประเทศไทยค่อนข้างเสรีในเรื่องของการทำธุรกิจนะฮะก็เป็นอย่างนั้น เราไม่เหมือนกับในบางธุรกิจที่มีบางธุรกิจที่ถือสัดส่วนส่วนแบ่งการตลาดอยู่ 50% 60% นี่ไม่ใช่ บริษัทที่จำหน่ายปัจจัยการผลิตทางการเกษตรเนี่ย ถือส่วนแบ่งกันไม่ถึง 10% นะครับมีการแข่งขันสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักเกษตรประมาณหมื่นรายนี่ว่านี่แหละครับก็ดูแลเกษตรกร 7-8 ล้านคนนะครับ บนพื้นที่เกือบครึ่งประเทศนะครับคือ 153 ล้านไร่ อัตราส่วนนะครับผมเรียงมาเทียบดูก็ นักเกษตร1รายนะครับดูแลเกษตรกร 1,500 คนนะครับ <laughs> ไหวไหม ไหวไหมครับ ก็หนักอยู่นะแต่วันนี้มันโชคดีนะครับในเรามีออนไลน์นะครับเราใช้เครื่องมือพวกนี้ช่วยได้มากขึ้นนะครับ การทำงานภาคสนามเนี่ยมันอาจจะเจอได้เดือนหนึ่งเป็นหลักร้อยคนนะครับแต่ว่า พอใช้เครื่องมือออนไลน์เนี่ยมันสามารถเข้าถึง ตัวเกษตรกรได้มากขึ้นนะครับ ปัจจุบันนะครับตำแหน่งงานมีมากกว่าคนทำงานนะครับต้องบอกงี้ว่าในสาขาเกษตรเนี่ย มีเปิดสอนอยู่หลายมหาวิทยาลัยมากนะครับ หลักๆก็จะมีแม่โจ้ถูกไหมครับดั้งเดิมในเกษตรนะครับมชมขมอนะครับมอุบลนะครับ มีอะไรกันจุฬาก็มีนะครับจุฬาก็เปิดสาขาเกษตรแล้วนะครับธรรมศาสตร์ก็มีนะครับราชมงคลนะครับราชภัฏก็มีเกษตรเยอะนะครับ งานเหล่านี้เนี่ยเป็นงานที่ต้อง ผมงานหมายถึงว่างานนักวิชาการเกษตรในเอกชนนะครับเป็นงานที่ต้องพบปะผู้คนนะครับต้องทำงานทางด้าน direct sale นะครับพบปะผู้คนเจอเกษตรกรพูดคุยแนะนำสินค้าอะไรเงี้ย แข่งขันกับออนไลน์นะครับ ออนไลน์เป็นช่องทางในการสื่อสารนะครับซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องมือทางการตลาดมากกว่านะครับ AI เคยมีการพูดถึงว่า AI เนี่ยจะมาทดแทนแรงงานมนุษย์ในเรื่องของงานขายหรือเปล่าก็ต้องตอบอย่างว่ามันก็ยังยากอยู่ในช่วงแรกนะครับ ต้องบอกงี้ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ผมเจอเนี่ยคือว่าเรามีคำว่ากำเช้งนะกำเช้งนะครับก็คือเวลาที่เราค้าขายกับลูกค้าเนี่ยเราจะมีความสนิทสนมเหมือนกับเป็นญาติพี่น้องเหมือนกับเป็นพี่น้องกันเหมือนกับพ่อลูกเนี่ยฮะก็ดูแลกันมาอย่างนั้นนะครับแต่นี้จะเปลี่ยนไปนะเพราะมันเด็กรุ่นใหม่นะครับ ก็มีกำเช้งลดลงนะครับแต่ว่า ก็ยังอยู่ในระดับที่ต้องเป็นปฏิสัมพันธ์กันระหว่างคนต่อคนนะครับการใช้ AI เข้ามาช่วยเนี่ยมันอาจช่วยได้บ้างเรื่องของออนไลน์นะครับแต่ว่าก็ในเรื่องของการตลาดเนี่ยมันจะไม่สามารถที่ทำ force ขนาดนั้นได้นะครับแต่ว่าเป็นการทางเลือกเสนอให้กับลูกค้าได้เลือกเอง ซึ่งในเรื่องทางการตลาดเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนเรื่องของการทำเนื้อหาการทำ Content Creation เนี่ย ChatGPT เนี่ย ก็เริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์ได้บ้างแล้วนะครับผมก็เริ่มใช้บ้างแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ใช้ทั้งหมดใช้กับ เคยลองใช้นะครับลองให้เขียนดูแล้วผมก็ต้องนั่งปรับแต่งดูแล้วก็เรื่องของภาษานะครับอันนี้มันลดเป็นขั้นตอนทำงานอะปกติเขียนเนื้อหาไทยใช่ไหมครับ แล้วก็จะเขียนเนื้อหาภาษาอังกฤษแนบไปด้วยเนี่ยผมก็ใช้ด้วยกันว่าแต่ก่อนก็นั่งแปลเองนะ ตอนหลังก็ใช้ว่าเขียนเนื้อหาภาษาไทยจนจบตามเนื้อหาเรื่องให้ครบแล้วก็ใช้ตัว ChatGPT เนี่ยช่วยแปลให้ออกมาเป็นภาษาอังกฤษแต่นะครับต้องบอกอย่างนี้ตั้งแต่นะครับก็ยังต้องมานั่งปรับแต่งเนื้อหาให้มันเข้าที่เข้าทางอยู่เหมือนกันเพราะว่าตัว ChatGPT เองเนี่ยก็จะช่วยได้เรื่องของการภาพรวมของวัตถุประสงค์ที่เราต้องการคือเรื่องของการแปลนะครับ มันวันนี้งานวันนี้ก็ยังต้องการคนอยู่นะครับ ตำแหน่งงานนี้นะครับนักวิชาการเกษตรที่ทำงานภาคเอกชนเนี่ย ต้องพบผู้คนนะครับต้องมีพบกับแรงกดดันในเรื่องของภาระงานเยอะเหมือนกันนะครับแต่ตำแหน่งงานนี้เนี่ยจะให้ผลตอบแทนสูง นะครับมีโอกาสเติบโตในสายงานซึ่งวันนี้ก็ถือว่า ชัดเจนมากเมื่อเทียบกับในอดีตนะฮะในอดีตเนี่ยจะ คนทำงานเนี่ยอย่างรุ่นผมเนี่ยจะเห็นประสบการณ์ทำงาน แล้วเนี่ยมันยังไม่เห็นช่องทางเติบโตนะครับเรารู้แค่ว่าวันนั้นเขาทำงานไปเรื่อยๆนะครับก็โอเคทำงานหาเงินสร้างรายได้ไปนะครับไปสร้างทรัพย์สินสร้างบ้านซื้อรถสร้างทรัพย์สินอะไรไปนะครับ แต่วันนี้มีความก้าวหน้าในสายงานให้ค่อนข้างดีมากนะครับแม้กระทั่ง การเติบโตทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับบางท่านอาจจะไปทำงานต่างประเทศได้นะครับ ถ้ามีความสามารถโดดเด่นนะครับก็จะเป็นที่ต้องการของบริษัทอื่นนะครับโดยเฉพาะบริษัทคู่แข่งซึ่งจะมักจะมาชิงตัวกันนะครับมันรายได้ก็จะเติบโตขึ้นตามการเติบโตของสายงานนะครับแล้วก็สร้างรายได้จำนวนมากในระยะอันสั้น ตำแหน่งงานเหล่านี้นะครับเป็นงานเกี่ยวเรื่องการขายการตลาดเนี่ยจะมีเงินเดือนไม่สูงนะครับต้องบอกงี้ แต่ตัว surplus เนี่ยหรือ incentive พวกนี้จะให้ค่อนข้างเยอะนะครับบางทีให้เป็น quarter นะครับ หรือให้เป็นปีนะครับหรือให้เป็นรายครึ่งปีก็มีนะครับแต่ถ้าดูภาพรวมเนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ท่านที่ชอบการเก็บเงินเก็บทองออมเงินนะครับก็สามารถที่จะสะสมทุนเอาไว้เพื่อไปทำในสิ่งที่ตัวเองรักในต่อไปในอนาคตได้ หลายท่านนะครับที่ในอดีตเนี่ยก็คือหลังจากที่เป็นพนักงานขายอยู่พักหนึ่งเนี่ยก็ไปเปิดร้าน ขายปุ๋ยขายยานะครับไปเปิดร้านกาแฟไปทำกิจการทำบริษัททำเรื่อง organizer ก็มีนะครับหลายคนไปทำ ในสายอื่นก็เยอะนะครับ ก็มีทุนไปต่อยอดได้ค่อนข้างเร็วนะครับอายุไม่ถึง30เนี่ยก็สามารถที่จะมีเงินล้านได้ต้องบอกงี้เลยนะครับว่ามีเงินล้านได้เพียงว่าเขาต้องเก็บมานะ แต่ด้วยความที่เราอาจจะอายุน้อยนะครับก็ยังรู้สึกว่ายังสนุกสนานกับการทำงานสนุกสนานกับเจอเพื่อนซึ่ง ในวงการเกษตรเนี่ยถือว่าเป็นพี่น้องหมดนะครับจบที่ไหนมาก็ตามเนี่ยก็ถือพี่น้องกันหมดเจอหน้ากันในตลาดก็ พูดคุยกันนะครับแข่งขันกันในธุรกิจนะครับแต่ว่า ในหลังเลิกงานก็มานั่งกินข้าวคุยกันนะครับอาจมีการแอลกอฮอล์บ้างนะครับ <laughs> เพื่อเสริมสร้างอรรถรสในการสนทนานะครับ แต่ก็ มันมีการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าท่านที่ชอบเก็บเงินเก็บทองเนี่ยก็สามารถที่จะสะสมทุนเอาไว้เพื่อ ไว้ต่อยอดทำธุรกิจไว้ลงทุนต่อได้เช่นบางท่านอาจจะลงทุนในหุ้น ลงทุนในทองลงทุนในที่ดินลงทุนในบิตคอยน์อะไรเงี้ยครับ ซึ่ง มันให้เงินค่อนข้างเร็วกับอาชีพนี้นะครับ แล้วก็ใช้เวลาสะสมทุนไม่นานเพื่อการเกษียณ นะครับท่านที่ต้องการเกษียณเร็วนะครับซึ่งเด็กวันนี้เนี่ย ต้องการที่เกษียณเร็วถูกไหมครับอย่างเช่นเราเรียนจบมาอายุ21 22ใช่ไหมครับเราต้องการเกษียณภายในอายุ30ปี35ปี คือต้องบอกว่าเป็นไปได้เลยนะกับสำหรับรายได้นะครับเป็นไปได้เลยนะ เพราะรายได้ปีหนึ่งเนี่ยก็หลายแสนบาทนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าดูตำแหน่งงานแล้วเนี่ยก็จะ ยังมีความรู้สึกว่ายังไปต่อได้ก็ทำงานกันต่อนะครับแต่ว่า ในความหมายของผมคือว่า ถ้าเราสามารถทำงานเก็บเงินได้จนถึงระดับที่เรารู้สึกว่าไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องของการเงินแล้วเนี่ยการทำงานหลังจากที่เรามีเงินแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ทำงานแบบสบายตัวมากขึ้นนะครับไม่เครียดไม่กังวลนะครับถ้าเราไม่มีเงินเลยเนี่ย การที่เราจะทำงานต่อเนี่ยก็ต้องนั่งลุ้นต่อว่าเราจะมีกินพอใช้ไปแต่ละวันไหม แต่ถ้าในช่วง10ปีแรกนะครับ15ปีแรกมีการเก็บเงินเอาไว้สะสมทุนเอาไว้เนี่ย ท่านก็มีความมั่นคงเรื่องของการเงินนะครับมีอิสรภาพในการเงิน การจะรับงานต่อเนี่ยบางทีเราทำงาน อายุงานสัก10กว่าปี15ปีเนี่ยรายได้อยู่ที่ 30,000 40,000 50,000เนี่ย มันถ้าดูเครียดกันไปก็อาจจะไปทำงานที่รายได้ลดลงแต่ว่าทำให้เราสบายตัวมากขึ้นก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ แต่วันนี้หลายคนในปัจจุบันนี้ต้องบอกงี้ว่าหลายคนที่อายุงานประมาณ 20-30 ปีขึ้นไปเนี่ย ที่เงินเดือนอายุที่แต่6หลักแล้วนะครับมันดูมันเครียดเกินไปก็มี ยอมที่จะมาทำงานที่เงินเดือนลดลงนะครับเดือนน้อยๆนะครับแต่ไม่เครียดมากสบายๆเพราะเก็บเงินไว้พอสมควรแล้วนะครับก็ทำงาน ที่มันไม่เครียดมากนะครับตัวเนื้องานไม่เท่าไหร่เบาบางลงนะครับ ปัจจุบันผมเองก็ ไม่ทำงานประจำนะครับก็ พอมีเงินเก็บบ้างนิดหน่อยนะครับต้องบอกงี้แต่ว่าก็อยู่ในระดับที่เราสามารถใช้จ่ายได้ช่วงเวลาหนึ่งนะครับแต่ก็ ลดภาระของเรื่องของความกังวลในการทำงานลงด้วยการมาทำงานอิสระมากขึ้นนะครับผมเองก็มาทำงาน อิสระมากขึ้น ทำงานในเรื่อง content creator พวกนี้ครับ ทำงานในเรื่องของโซเชียลมีเดียพวกนี้ก็รายได้ลดลงนะต้องบอกงี้แต่ว่ามันก็ทำให้เราเครียดน้อยลงนะครับแต่ว่าก็เพียงพอต่อการใช้งาน รวมทั้งทุนที่สะสมไว้ด้วยนะครับแต่ไม่ได้ไม่เยอะนะบอกงี้ไม่เยอะนะครับเผื่อใครยืมตังค์ให้นะครับ ผมเปรียบเทียบนี้แล้วกันในงานปัจจุบันเนี่ยมันมี2ส่วนนะครับคืองานของส่วนของเซลล์กับ marketing คือฝ่ายขายการตลาดนะผมเปรียบเทียบเป็นข้อๆไปแล้วกัน งานดูแลคนครับคือเรื่องของงานเซลล์เนาะงาน marketing คืองานดูแลระบบนะครับเปรียบเทียบให้เห็นอย่างนี้แล้วกันเห็นภาพชัดๆเดี๋ยวหนึ่งต่อหนึ่งนะเปรียบเทียบนะครับ งานดูแลคนที่เป็นเซลล์นะครับจะต้องมีฐานลูกค้าในมือ เหล่านี้คนที่ทำธุรกิจเนี่ยต้องมีฐานลูกค้าในมือก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือวันนึงเราจะออกไปทำกิจการส่วนตัวนะครับก็ต้องมีฐานลูกค้าในมือจะ5ราย10ราย20ราย100รายก็ต้องมีนะครับมีมากมีน้อยก็ต้องมีนะครับเพราะว่า ถ้าเราทำธุรกิจก็ต้องมีฐานลูกค้าอยู่ในมือ ซึ่งเราก็ต้องเลือกนะครับ ส่วนงานทางด้าน marketing นะครับ ต้องมีความชำนาญเรื่องของ IT วันนี้มีน้องๆรุ่นใหม่นะครับที่เก่งมากเรื่อง IT เหมือนเขาชำนาญโดยวัยเขาเลยอะ เมื่อเทียบกับผมซึ่งผมต้องมาเรียนรู้อะไรใหม่ค่อนข้างเยอะเรื่องของ IT เรื่องของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการทำ TikTok การทำ วิดีโอการทำ เนื้อหาคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ใหม่หมดแต่น้องๆเนี่ยเขาจะมีความคล่องตัวอยู่แล้ว เพราะด้วยความชำนาญของวัยเขาด้วยนะครับ งานเซลล์นะครับต้องพบปะลูกค้าเป็นหลักนะครับ ซึ่งเป็นปกตินะครับซึ่งออกไปพบลูกค้าเพื่อไปเสนอขายนะครับส่วนงาน marketing นะครับจะเป็นงานพูดคุยกับประชุมกับเจ้านายเพื่อนร่วมงาน ค่อนข้างเยอะนะครับจะอยู่ในห้องประชุมส่วนมากอาจจะมีประชุมซูมนะครับประชุมแบบ face to face ห้องประชุมก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้งานที่ ทำด้าน marketing เนี่ยก็จะเจอกับ ผู้ร่วมงานที่เป็นต่างชาติมากขึ้นซึ่งเป็นเรื่องปกติครับซึ่งต้องเจอ งานภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสำคัญมากในการสื่อสารนะครับเซลล์นะครับต้องเดินทางเป็นประจำส่วน marketing ครับทำงานนั่งโต๊ะเป็นหลักเลยนะครับก็นั่งโต๊ะนั่งทำงานดูเรื่องของระบบดูเรื่องแพลตฟอร์มต่างๆนะครับซึ่ง เป็นงานแบบนั้นนะครับ แล้วเซลล์นะครับต้องมีข้อมูลความต้องการลูกค้าเพื่อนำมาวิเคราะห์สร้างกลยุทธ์ได้ นะครับซึ่งเซลล์เนี่ยจะอยู่ในสนามในตลาดถูกไหมครับก็จะมีข้อมูลที่เป็นปฐมภูมิมากกว่า คนในบริษัททั้งหมด เดี๋ยวพอได้พูดคุยลูกค้าได้ลงสนามได้พูดคุยกับเกษตรกรนะครับก็จะรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือ บริษัทก็จะขอเขียนรายงานนะครับแต่เซลล์ก็ไม่ค่อยชอบเขียนรายงานนะครับเพราะเซลล์เน้นเรื่องขายของถูกไหมแต่ที่มีรายงานมาส่งให้เนี่ย marketing ก็ทำงานได้ง่ายขึ้น marketing ก็นำข้อมูลเหล่านี้ซึ่งเป็นข้อมูลทุติยภูมินะครับคือรับมาอีกทอดหนึ่งเนี่ย มาใช้วิเคราะห์สร้างเป็นแผนกลยุทธ์ ในการทำ Data Analysis พวกนี้สำคัญมากนะครับซึ่ง บริษัทหลายบริษัทควรจะต้องทำนะครับผมต้องบอกว่าที่ผ่านมายังไม่เห็นบริษัทไหนทำจริงจังนะครับ งานเซลล์นะครับต้องเดินทางเยอะนะครับต้องขับรถต้องเดินทางต้องไปพักตามโรงแรมต้องออกเดินทางพบลูกค้าเป็นหลักนะครับส่วนงาน marketing นะครับนั่งงานในออฟฟิศเป็นหลักเลยครับประชุมค้นข้อมูลประมวลผลข้อมูล เพื่อสร้างรายงานนะครับแผนการทำงานที่เป็นระบบที่ตรวจสอบได้ซึ่ง งานจะแตกต่างกันนะครับรายได้ก็จะแตกต่างกันนะครับเซลล์ก็จะได้เงินเดือนรายได้มากหน่อย marketing ก็ได้รายได้น้อยหน่อยนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการจ้าง คนที่ทำงาน ทางสาย marketing เนี่ยมา จากเมืองนอกมานะครับซึ่งก็มีรายได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับก็ลองเลือกดูว่าทำงานด้านไหนแต่ทาง marketing เนี่ยจะใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะต้องบอกงี้เซลล์จะใช้การพูดคุยกับคนในประเทศค่อนข้างเยอะกว่านะครับแต่แนะนำว่าควรจะต้องพูดอังกฤษได้นะครับ ทักษะที่จำเป็นในการทำงานนะครับถ้าทำงานสายเอกชนเนาะหนึ่งต้องทำงานเป็นทีมเข้ากับผู้คนได้ นะครับทำงานอะไรก็ตามก็ต้องเจอผู้คนครับยังไงหนีพ้นจะเจอเจ้านายเพื่อนร่วมงาน เจอลูกน้องเจอลูกค้านะครับเจอตัวแทนจำหน่ายเจอเกษตรกรก็ต้องคุยกันนะครับต้องมีทักษะในการสื่อสารพอสมควร นะครับแล้วก็รู้จักเรียนรู้สิ่งใหม่นะครับ มีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหาตามนโยบายของบริษัท นะครับอันนี้เป็นโจทย์เลย ถ้าพนักงานถ้าบริษัทรับเราเข้ามาเพื่อมาสร้างปัญหาเขาไม่จ้างมาแล้วครับ บริษัทมีปัญหาอยู่แล้วครับเขาถึงจ้างเรามาแก้ปัญหานะครับนั่นคือ ถ้าเราสามารถที่แก้ปัญหาได้ดีเท่าไหร่นะครับบริษัทก็อยากจ่ายเรามากเท่านั้นนะครับนี่เป็นปกติของธุรกิจอยู่แล้วนะครับ มีความมุ่งมั่นเอาชนะอุปสรรคและเป้าหมายที่ยากดูเกินกำลังต้องบอกว่า งานทุกนี้ครับเป็นงานที่ ไม่คุ้นเคยนะครับพี่ๆเองที่ทำงานมาก่อนหลายหลายโจทย์นะครับ ก็ตอบคำถามรุ่นน้องไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องใหม่หมดเลยนะครับวันนี้อย่างเช่นวันนี้ตลาดเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงเยอะเรื่องของพฤติกรรม การใช้สินค้าของผู้บริโภคมีความต้องการที่เปลี่ยนไปของ end user นะครับซึ่งวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับภาพของธุรกิจเปลี่ยนแปลงไป มันดูทุกอย่างจะดูเป็นสิ่งใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเรื่องเก่าๆที่ทำกันอยู่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เป็น practice เป็นกิจวัตรพูดงี้ แต่โจทย์ที่สำคัญคือเรื่องของเจอสิ่งใหม่ๆว่าจะแก้ปัญหายังไงนั่นคือความยากของการทำงานนะครับ มองเห็นปัญหาที่แท้จริงและหนทางแก้ไขปัญหาอย่างที่บอกครับบริษัทจ้างเรามาแก้ปัญหาครับถ้าไม่งั้นไม่จ้างเรามาถ้าบริษัททำงานทุกอย่างฉลุยราบรื่นหมดเขาไม่จ้างเราหรอกถูกไหมฮะ มันต้องบอกอย่างนี้ครับผมบอกทุกคนผมบอกทุกครั้งกับทุกคนนะว่า ต้องขอบคุณปัญหานะเพราะมีปัญหาครับเราเขาดึงจ้างเรา ถ้าไม่มีปัญหาเขาไม่จ้างครับนั่นเราต้องยอมรับว่าสิ่งเขาจ้างเราเพื่อแก้ปัญหามันสิ่งที่เจอแน่คือเจอปัญหาแน่ๆครับแต่เราจะแก้ปัญหายังไงครับแล้วเราจะตั้งสติแก้ปัญหายังไงนะครับนั่นคือสิ่งที่พนักงานต้องทำให้ได้นะครับ มีความเชี่ยวชาญทั้งการนำเสนอทั้งคำพูดและเครื่องมือต้องบอกอย่างนี้คือต้องบอกอย่างนี้ครับเซลล์ของเราเนี่ยน้องๆเนี่ยตั้งแต่อดีตไม่ใช่น้องๆครับตั้งแต่อดีตต้นมาเนี่ย เซลล์ present ไม่ค่อยเก่งครับ ขายของเก่งยอมรับแต่เวลาที่ต้อง present กับเจ้านายเนี่ย present ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีครับก่อนมักจะมีคำพูดบอกว่าพี่อยากรู้พี่ถามผมสิอะไรเงี้ย ซึ่ง วันนี้ก็ไม่ถามอะไรครับเพราะเราไม่ออกสนามเจ้านายไม่ออกสนามกับเราด้วยครับสิ่งที่ต้องทำคือต้องมีการเขียนรายงานต้องมีการแจ้งเป็นเรื่องๆไปว่ามีปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวนี้มีไลน์ครับส่งไลน์ได้ ส่งไป มันไหนมีคำถามตามมาก็ถ้าเราแม่นก็ตอบครับถ้ารู้ตรงนี้ยังหาไม่จบนะ ยังหา solution ไม่จบก็สามารถที่จะกลับไปค้นข้อมูลกลับมาตอบเขาได้นะครับซึ่งแน่นอนครับเป็นเจ้านายถามอยู่แล้ว แต่จะมักจะกลัวปัญหากลัวคำถามนะครับเดี๋ยวกลัวบอกไปแล้วเดี๋ยวเจอคำถามก็ตามมาต้องมานั่งตอบคำถามอีกต้องมาหา คำตอบให้อีกซึ่ง ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำกันนะครับซึ่งเซลล์ จะชอบการที่ไปทำงานในสนามเจอลูกค้าแล้วก็จบเสร็จงานก็กินเหล้านอนเหมือนกันนะครับ รักงานที่ทำครับแล้วก็จงรักภักดีต่อองค์กร งานที่ทำเนี่ยบางทีถ้าเราโชคดีเจองานที่เรารักครับเราได้ทำเนี่ยถือเป็นโชคนะ แต่ถ้าไม่เจองานที่รักนะครับ เอางานที่ทำเนี่ยรักมันซะนะครับแล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับ ส่วนจงรักภักดีต่อองค์กรเนี่ยก็คือ ถ้าเรารู้จักรักองค์กรนะครับเราก็จะอยากทำดีต่อองค์กร ผมว่าไม่อยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยอยู่บริษัท1บริษัท2บริษัท3บริษัท4จะย้ายงานกี่บริษัทก็ตามเนี่ย ถ้าเรามีความรักต่อองค์กรเราอยากทำงานให้องค์กรได้ดีขึ้นนะครับ รู้สึกความเจ้าของงานมีความรับผิดชอบในการทำงานให้รุ่ล่วงนะครับ รายได้นะครับอย่างที่บอกกันต้นครับเงินไม่สูงจบใหม่นะ12,000 15,000นะครับเมื่อเทียบกับข้าราชการบรรจุใหม่ซึ่ง 18,000 ไปแล้วนะครับกำลังจะประกาศนะครับ แต่ชนจ้างแค่นี้แหละประมาณ 12,000 15,000นะครับแต่มีรางวัลการทำงานครับมีคอมมิชชั่น นะครับมี incentive โบนัสท่องเที่ยวต่างประเทศนี้ได้แน่ๆครับ อัตราการเติบโตเร็วตามความขาดแคลนพนักงานและผู้บริหารระดับกลางโตเร็วแน่ครับวันนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับผู้บริหารระดับสูงทั้งนี้ เหลือน้อยคนมากนะต้องบอกอย่างนี้หลักหน่วยครับไม่หลักสิบนะหลักหน่วยนะ ซึ่งตำแหน่งระดับนั้นเนี่ยคือรายได้หลายแสนนะรายได้เกือบแสนแน่นอนครับผู้บริหารระดับกลางนะครับเงินเดือน100,000 บาทถึง 200,000 บาทอันนี้เดินกันเกลื่อนครับไปเจอกันแน่ๆเงินเดือนขนาดนี้เลยส่วนผู้บริหารระดับสูงนะครับ ตอนนี้ นับคนได้เลยนะที่มีรายได้อยู่มัน 350,000 400,000 ไม่รวม extra นะครับเฉพาะเงินเดือนนะก็มี extra ด้วยนะครับมี incentive มีอะไรให้ด้วยซึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกัน บอกก็รวยได้เลยแหละเป็นลูกจ้างก็รวยได้นะครับ ถ้าเป็นไปประจำที่ต่างประเทศนะครับเขาเรียก expat เนาะ expatriation นะครับ รายได้เป็น2เท่าของรายได้ปกติเลยนะ ต้องบอกงั้น แล้วก็โอกาสจากการทำงานนะครับ เปิดกิจการหาลูกค้าที่ได้มาจากการทำงานอย่างที่บอกครับถ้าเราทำงานพนักงานสักพักหนึ่งเราอาจจะอยากเปิดกิจการนะครับเรามีฐานลูกค้าของเราพอไหม5ราย10รายหรือเปล่าถ้ามีมากเพียงพอก็เปิดบริษัทได้นะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้กับตัวเองครอบครัวนะครับต้องบอกอย่างว่า อาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่เป็น self-made millionaire จริงๆนะครับหลายท่านเพื่อนๆผมหลายคนเนี่ยก็คือ มีเงินล้านกันแล้วครับก็สร้างบ้านนะครับซื้อรถส่งลูกไปเรียนต่างประเทศซึ่งเยอะมากเป็นเรื่องปกติเลยนะครับสำหรับคนที่ทำงานในธุรกิจเกษตรนะครับ หลายคนเลยที่มีรายได้ ปีละหลายล้านนะครับหลักล้านเลยนะเมื่อวานเพิ่งนั่งคุยกันมีรุ่นน้องผมคนหนึ่งก็มี เขามีรายได้เกิน10ล้านไปแล้วต่อปีนะครับ มากกว่านั้นเยอะมากคือมากกว่า10ล้านเยอะนะผมเอาแค่10ล้านแล้วกัน นะครับซึ่งเป็นลูกจ้างนะครับไม่ใช่ของบริษัทนะ ซึ่งก็สามารถสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวได้เลยนะครับ ความเสี่ยงก็มีนะครับไม่ใช่ว่าทุกอย่างดีหมดนะความเสี่ยงคือถ้าหากบริษัทปิดกิจการนะครับเลิกปิดแผนกหรือยอดขายลดลงนะครับก็ ตกงานอ่ะครับหรือบางทีบริษัทมีปัญหาเรื่องการประกอบธุรกิจนะครับผลประกอบการก็อาจจะมีการ lay off บ้างเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับซึ่งในช่วง <coughs> ปี 40 ซึ่งเป็นช่วงฟองสบู่แตกเนี่ยเราไม่เจอปัญหานะเพิ่งมาเจอช่วงไม่เกิน 10 ปีย้อนหลังเองซึ่งเจอปัญหาเรื่อง <coughs> กิจการเริ่มมีปัญหานะครับก็มีการ lay off พนักงานมากขึ้นด้วยนะครับ <coughs> โทษครับ <coughs> แล้วก็บางบริษัทนะครับเกิดการควบรวมกิจการนะครับลดกำลังคนที่ซับซ้อนนะครับก็รับแพ็กเกจออกไปแล้วก็ไปหางานทำกันใหม่ นะครับเหล่านี้เป็นเรื่องที่ คนทำงานเอกชนต้องเจอนะครับแต่ต้องบอกงี้ว่า ยังขาดแคลนเยอะมาก นะครับรายได้ที่บอกไปเนี่ยก็คือสำหรับคนจบใหม่นะรายได้ 30,000 40,000 เนี่ยเรื่องปกตินะครับต่อเดือนปกติมากเงินเดือนจะน้อยหน่อยแต่เรา incentive โบนัสเนี่ยถึงแน่ๆครับส่วนถ้าทำงานไปเรื่อยๆ20 ปี 15 ปีซึ่งสมัยก่อนต้องใช้เวลากัน 30-40 ปีนะครับเพื่อโตขึ้นมาถึงระดับเงินเดือน 300,000 400,000 เนี่ย วันนี้ไม่ถึงแล้วนะครับทำงานแค่10 กว่าปีก็ทำงานเงินเดือนหลักแสนได้นะครับถือว่าเราไปถูกช่องแล้วก็โอกาสมันเปิดช่องให้เราแล้วนะครับมันก็อยากให้เป็นทางเลือกกับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามถึงตอนนี้นะครับแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
กลับมาติดตามรับฟังรายการเกษตรอีสานแก้จนได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้ทางสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นค่ะ